Notebook ที่บ้านผมพังไปอีกเครื่องแล้วครับ แต่ทิ้งไปเลยก็น่าเสียดายอะ ผมว่าผมแกะเอาจอออกมาใช้ดีกว่า เอามันมาทำเป็นจอที่สามสำหรับเครื่อง desktop ของผม ขั้นแรกเลยเราต้องหาชื่อรุ่นของจอให้เจอก่อน จะได้ไปซื้อวงจร controller ให้ถูกรุ่น ส่วนใหญ่ชื่อรุ่นของจอก็จะอยู่ด้านหลังครับ อยู่บนสติกเกอร์แบบนี้ ก็ลองไป Google ดูครับ มีให้เลือกเยอะเลย แต่ผมไปจบที่ AliExpress ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาท ไม่ไม่แพงเกินไป พอสั่งได้สักอาทิตย์หนึ่ง มันก็มาถึงบ้าน พอเปิดกล่องออกมาเนี่ย มันจะมีอยู่สองวงจร วงจรแรกเป็น controller ครับ มันก็จะมีช่องต่อ วี จี เอ มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี Audio Out วงจรที่สองเป็นวงจรปุ่มควบคุมครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเข้าเมนู เซตนู่นเซตนี่ตามเรื่องตามราว ตอนแรกก็กลัวหาว่าจะมีแต่ภาษาจีนหรือเปล่า แต่พอเข้าไปดูปุ๊บมีเกือบ ยี่สิบ ภาษาครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็อีกเต็มเลย โอเคครับ ก่อนที่จะทำอะไรต่อเดี๋ยวผมมาลองดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ผมก็ลองต่อมันเข้ากับ notebook เก่าๆอีกเครื่องหนึ่งของผม แต่ก็ดูเหมือนว่าจะใช้ได้นะ เครื่องนี้จะบูตช้าหน่อยฮะ มันมันเก่าละ โอเค ภาพมา ใช้ได้ฮะ ได้ไปต่อ ขั้นต่อไปก็ต้องมาทำกรอบให้มันซะหน่อย สำหรับโปรเจกต์นี้ผมเน้นราคาถูกฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ไม้ เอ็ม ดี เอฟ ขนาด สอง มิลที่ผมมีเหลือๆอยู่ เดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่องเลเซอร์ตัดมัน ผมใช้ยี่ห้อ AtomStack รุ่น เอส สิบ ครับ คือถ้าใครคิดอยู่ว่าจะซื้อเครื่องเลเซอร์ประมาณนี้ ผมยุให้ซื้อเลยครับ ไม่ต้องรุ่นนี้ก็ได้ รุ่นไหนก็ได้ คุ้มจริงๆ ถ้าคุณมีคนที่ชอบทำนู่นทำนี่นะ สำหรับกรอบจอเนี่ยผมเริ่มออกแบบตอนบ่ายๆฮะ กว่าจะเสร็จก็เย็นๆ กว่าจะตัดเสร็จก็นู่นเลยเกือบๆเที่ยงคืน ก็เดี๋ยวไว้ทำต่อพรุ่งนี้แล้วกัน โอเคฮะ ผมจะเริ่มประกอบจากฝาหน้าก่อนแล้วกัน ผมจะใช้รูน็อตที่ปกติใช้กับงาน สาม ดี Printing เอามันมายึดฝาหน้ากับฝาหลังเข้าไว้ด้วยกัน ส่วนตัวจอเองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใช้เทปกาวยึดมันไว้กับฝาหน้า ตอนนี้อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าผมใช้เทปอลูมิเนียมไปทำไม เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนงี้เหรอ ไม่ใช่ครับ ผมแค่มีเหลือๆอยู่ก็เลยเอามาใช้ คือมันเป็นโปรเจกต์ของเหลือไง ไม่ต้องการความสวยงาม เน้นถูกเน้นเร็ว พอติดเสร็จแล้วก็ดูผลงานซะหน่อย ผมว่าโอเคนะ ช่องว่างระหว่างจอกับกรอบก็ไม่ได้เยอะมาก งั้นเดี๋ยวผมจะเอามันไปเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาทำฝาหลังกัน ฝาหลังก็จะมีรูให้ใส่น็อตเยอะหน่อย ก็ค่อยๆทำไป แล้วก็หยอด super glue ซะหน่อย จะบอกว่าไม้ เอ็ม ดี เอฟ กับ super glue เนี่ยเจอกันไม่ได้เลย พอกาวมันแห้งแล้วติดกันตายเลยฮะ คือถ้าพลาดเนี่ยไม่ต้องแก้งานฮะทำใหม่อย่างเดียว ส่วนไอ้ไม้แผ่นๆสองแผ่นเนี่ยมันคืออะแดปเตอร์สำหรับติดขาตั้งจอ มันต้องหนาหน่อยก็เลยต้องมีสองชั้น ผมจะใช้กาวยี่ห้อนี้ครับ มันติดแน่นดี แต่ก็ไม่แห้งเร็วเกินไปทำให้เราพอจะขยับชิ้นงานได้ พอกาวแห้งละก็เอามาติดกับฝาหลัง ผมจะใช้น็อตยาวๆเป็นตัวนำร่องฮะ จะได้ติดตรง แล้วจากนั้นก็ต้องรอให้กาวแห้งอีกรอบครับ ปกติกาวเนี้ยสามสิบนาทีก็แห้งละ แต่ผมก็รอบางครั้งเป็นชั่วโมงเลยเพื่อความมั่นใจ แต่ระหว่างรอกาวแห้งเราก็เอาขา พี ซี บี มาขันเข้ากับรูน็อตที่เราเตรียมไว้ก็ได้ครับ ขาน็อตพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดผมไปเจอราคาถูกๆผมก็จะซื้อเก็บไว้ฮะ จะได้มีใช้หลายๆขนาดตอนที่จำเป็น อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้น พอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ บอกเลยว่ามีเมื่อยมือเล็กน้อย แต่ตอนนี้ผมก็พร้อมจะเอาแผงวงจรมาวางละ คือถ้าดูจากคลิปตอนนี้เนี่ย มันเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังคือกว่าจะทำให้รูที่กรอบจอมันตรงกับรูบน พี ซี บี ได้เนี่ย ก็แก้กันหลายครั้งอยู่ ขันน็อตยึด พี ซี บี ให้มันแน่นหนาครับ แล้วก็จัดสายให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอาฝารูปตัว L เนี่ย วางครอบแล้วก็ขันน็อตอีกชั้น ฝานี้มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มือไปโดนตอนใช้งานฮะ ตอนนี้ฝาหลังก็เสร็จละ เดี๋ยวจะมาประกอบเข้ากับฝาหน้า ตะกี้เอาจอไปวางไว้ที่ไหนนะ ไปเอามันมาครับ แล้วก็เสียบสาย ดูความเรียบร้อย แล้วก็ค่อยๆวางฝาหลังลงไปเกือบเสร็จแล้วครับ เหลือแค่ขันน็อตยึดฝาหน้ากับฝาหลังเข้าด้วยกัน มันมีอยู่สี่มุมครับก็จัดไปเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยสวยงาม จริงๆก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอก แต่เราเน้นใช้งาน โอเคครับ ขั้นสุดท้ายละ เดี๋ยวเราจะเอาจอมาต่อเข้ากับขาตั้ง ขาตั้งนี้ผมซื้อจาก Shopee ครับ หาอยู่นานเลย พยายามหาอันที่มันถูกที่สุด ใช้โค้ดลดราคาทุกโค้ดเท่าที่หาได้ สุดท้ายก็ได้มาในราคาไม่ถึง สามร้อย ครับ ภูมิใจนิดๆนะเนี่ย พอต่อทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ก็ดูดีอยู่นะ ไม่แย่บอกเลย เอาเป็นว่าถ้าใครมี notebook พังๆเหลือๆก็ลองทำตามดูนะครับ แล้วถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ